กว่าจะมีวันนี้ได้ เราเคยนอนป่วย เพราะโรคร้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเรา คือกำลังใจที่ดี อาหารที่ดี และนี่คือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรากลับมาแข็งแรงอีกครั้ง
นวัตกรรม OPERATIONBIM ทำให้มีชีวิตยืนยาวขึ้น ด้วยการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สามารถป้องกันและกำจัดเซลล์มะเร็งรวมทั้งเซลล์ติดเชื้อได้ทุกชนิด เซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันในร่างกายคือ ที เอช เซล มีหน้าที่ในการหลั่งสารชีวเคมีให้ทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้มากขึ้น คณะนักวิจัย OPERATIONBIM ได้ใช้สารสกัดจากพืชกินได้ ผสมเสริมฤทธิ์กัน แล้วทดสอบที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วว่าสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นหลายเท่า จึงทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นหลายเท่า เมื่อเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น เม็ดเลือดขาวชนิดที่มีพลังพิเศษก็ย่อมจะมีมากขึ้นเช่นกัน